ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมภาพ จะได้นำเรื่องคาถาดับไฟ หรือห้ามไฟ มิให้เกิดอัคคีภัย ภัยอันนี้ย่อมเป็นที่หวาดกลัวของสัตว์และมนุษย์ ไฟเป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์ ไม่ไม่เลือกวัตถุสิ่งของหยาบละเอียด อ่อนแข็ง เป็นเหล็กเป็นโลหะ แก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา แก้วเก้านวรัตน์ ทั้งหลายเป็นอาหารของพระเพลิงทั้งนั้น เว้นแต่น้ำพระเพลิงกลัวหน่อย แต่ถ้าน้ำน้อยก็ไม่กลัวเหมือนกัน เอาให้น้ำปั่นป่วนเหือดแห้งไปได้ จึงจัดเป็นภัยน่ากลัวน่าหวาดเสียวของสัตว์และบุคคล องค์สมเด็จพระทศพลทรงปรารภไฟให้เป็นเหตุ ดังนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับยับยั้งพระอิริยาบถอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ครั้งนั้นเกิดอัคคีภัยอันใหญ่ขึ้น คุกคามลามไหม้ชาวพระนคร เป็นมหาพินาศ ปวงประชาชนทั้งหลาย ลูกเล็กเด็กแดงปศุสัตว์ สุกร สุนัขเป็ดไก่ ถูกไฟไหม้และร้อนรน ที่หนีพ้นก็ปลอดภัยอยู่ ที่ไปไม่พ้นตายเป็นระเนระนาด พระพุทธองค์ทรงเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ ทรงพระกรุณาเสด็จไปดับอัคคีกองใหญ่ ให้ดับไปโดยเร็วพลัน ปวงประชาชนและภิกษุสงฆ์ เห็นเพลิงกองใหญ่ดับไปเช่นนั้น เกิดมหัศจรรย์ พากันกล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อโหพุทโธ พระพุทธเจ้ามีคุณน่าอัศจรรย์หนอ เสียงนี้เซ็งแซ่ไปในหมู่พระสงฆ์สาวก ต่างก็ยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนาเป็นหมู่หมู่เป็นพวกพวก กิตติศัพท์ของภิกษุเหล่านั้น ดังสนั่นถึงพระกันของพระผู้มีพระภาค พระองค์จึงเสด็จมาที่ชุมนุมสงฆ์ ตรัสถามว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุสงฆ์ทั้งปวงกราบทูลว่า เรื่องพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับไฟกองใหญ่ โดยฉับพลันทันตา น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราดับไฟในครั้งนี้ ไม่น่าอัศจรรย์ เพราะเราได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ก่อนเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน สร้างโพธิสมภาร ยังไฟป่าให้ดับได้ นั่นแหละจึงน่าอัศจรรย์ ตรัสเท่านี้แล้วทรงดุษณีคือนิ่งอยู่ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงแสดงอดีตนิทานให้ฟัง พระองค์จึงตรัสว่า แต่อดีตกาลล่วงมาแล้วเป็นเวลานานนั้น เราบังเกิดในกำเนิดนกคุ้มไฟ อาศัยอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่บำเพ็ญโพธิสมภาร เวลานั้นเราเป็นลูกนกคุ้มไฟ ยังอ่อนยังเล็กอยู่ ปีกทั้งสองของเราก็มีอยู่ แต่บินไม่ได้ไม่มีกำลัง แม้ขนก็ยังไม่มี เท้าทั้งสองของเราก็มีอยู่ แต่เดินไม่ได้ เพราะไม่มีกำลังยังอ่อนอยู่ มารดาและบิดาของเรา ออกไปหาอาหารในราวป่า ไม่มีผู้ใดจะมาช่วยแก้ไข ทั้งไฟป่าเล่าก็ลุกลามมาเป็นการใหญ่ เสียงไฟไหม้รุกขชาติติณชาติ ดังสนั่นหวั่นไหว เปลวไฟลุกสว่างเข้ามา สู่ที่ใกล้ที่อยู่ของเรา ครั้นมหาอัคคีภัยเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเช่นนี้ เราจึงเจริญภาวนาขึ้นว่า อัตถิโลเกสีลคุโน สัจจังโสเจยนุทยา เตนะสัจเจนะกาหามิ สัจจกิริยมนุตตรัง อาวัชชิตวาธัมมพลัง สริตวาปุพพเกชิเน สัจจะพละมวัสสายะ สัจจกิริยมกาสหัง สันติปักขาอปัตตนา สันติปาทาอวัญจนา มาตาปิตาจนิขันตา ชาตะเบทะปฏิกมะ สหสัจเจกเตไมหัง มหาปัจฉลิโตสิกขี วัชเชสิโสรสกรีสานิ อุทกังปัตตวายถาสิกขี สัจเจนะเมสโมนัตถิ เอสาเมสัจจะปารมีติ เป็นต้นซึ่งมีความหมายว่า คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก การสงบกายวาจาไม่เบียดเบียนสัตว์บุคคล ล่วงเกินประเวณีของโลก ไม่ดื่มสุราเมรัย มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำกายวาจาให้สะอาด ปราศจากอกุศลมูล บำเพ็ญพรหมวิหารธรรมสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คุณธรรมเหล่านี้เราบำเพ็ญให้มีอยู่ในโลก ด้วยความสัตย์นั้นข้าพเจ้าจักทำสัจจกิริยาอันเยี่ยม ระลึกถึงกำลังของพระธรรม ซึ่งเป็นนิยานิกธรรม นำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ และระลึกถึงพระชินสีเจ้าทั้งหลาย ที่เป็นอดีตล่วงไปแล้ว ตั้งต้นแต่พระพุทธเจ้าตันหังกร อาศัยกำลังสัจจกิริยา อันเราได้กระทำนี้ ดูก่อนไฟป่า ขอท่านจงหลีกไป ครั้นเมื่อสัจจะของเรากระทำแล้ว เปลวไฟอันรุ่งเรืองใหญ่อันมหาปลัย หลีกไปไกลสิบหกกรีด มิได้ถูกต้องสรีระกายของเรา ด้วยคำสัตย์นี้ประหนึ่งเปลวไฟอันตกถึงน้ำ สิ่งที่จะเสมอด้วยสัจจะของเราไม่มี นี่แหละภิกษุทั้งหลาย นี้จึงเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ ภิกษุทั้งหลายได้สดับพระพุทธฎีกา ซึ่งเป็นทุเรนิทาน ต่างก็โสมนาการยิ่งนักหนา ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ปรารถนาหลีกลี้หนีอัคคีภัย จงตั้งใจสดับตรับฟังท่องบนสาธยาย บูชาคาถานกคุ้ม คุ้มกันอัคคีภัย ต่างเป็นไฟธรรมดา ไฟฟ้า ไฟนรก ไฟมลายกัน ไฟคือกิเลส ราคะคิ ไฟคือราคะ โทสัคคิ ไฟคือโทสะ โมหคิ ไฟคือโมหะ ไฟทั้งหลายทั้งภายในภายนอก ไม่อาจไหม้หรือครอกท่านผู้ได้สดับตรับฟัง ได้ท่องบนสาธยาย ซึ่งวัตตกะปริต คำว่ากรีดคือมาตราวัดความยาว เท่ากับหนึ่งเส้นสิบเอ็ดวาหนึ่งศอก หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าศอก หรือประมาณ หกสิบสองเมตรห้าสิบเซน ดังเรื่องที่อาตมภาพได้แสดงมานี้ พอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร